GhostDiary.
ในโลกนี้ยังมีบางสิ่งที่วิทยาศาสตร์ก็อธิบายไม่ได้ คืนนี้ขอให้คุณปิดไฟ แล้วตั้งใจฟังให้ดี เพราะเรื่องเล่าต่อไปนี้อาจเปลี่ยนความเชื่อของคุณไปตลอดกาล
หลังวัด ช่วงเย็นวันหนึ่งที่ท้องฟ้าสีหม่นคลิ้ม ลมหนาวพัดโชยผ่านต้นไม้ใหญ่หลังวัดเก่าร้าง เสียงคลุ้งคลิ้งของระฆังวัดหยุดดังตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดิน บรรยากาศดูเหมือนถูกห่อหุ้มด้วยม่านความเงียบที่หนาทึบ หลังวัดกลายเป็นที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ยกเว้นเด็กหนุ่มชื่อไผ่ที่เติบโตมาในหมู่บ้านนี้ ไผ่เป็นคนที่ชอบเรื่องลี้ลับและความท้าทาย เขาเคยได้ยินคำเล่าลือเกี่ยวกับผีที่อยู่หลังวัดมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่เคยเชื่อใจคำพูดของคนในหมู่บ้าน วันหนึ่ง เขาได้ตัดสินใจไปสำรวจหลังวัดด้วยตัวเอง เพื่อพิสูจน์ความจริงว่ามันมีผีจริงหรือไม่ เมื่อไผ่เดินผ่านโบสถ์เก่าที่ผุพัง เสียงไม้ลั่นกับลมพัดแผ่วเบาทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงผิดปกติ ดวงตาของเขาสำรวจความมืดที่ล้อมรอบ แต่สิ่งที่ทำให้ไผ่สะดุ้งคือ เงาคนที่เหมือนจะอยู่ใกล้ๆกับกำแพงหลังวัด แต่เมื่อหันกลับไปกลับไม่พบใครเลย ในคืนแรกของการสำรวจ ไผ่พบรอยเท้าที่ลึกและยาวลากจากประตูหลังวัด ไปจนถึงป่าด้านหลัง ดูเหมือนว่าใครบางคนเพิ่งเดินผ่านไปไม่นาน แต่ไม่มีเสียงสัตว์หรือเสียงคนอื่นใดเลย ความเงียบและความว่างเปล่ากลายเป็นสิ่งที่ทำให้ไผ่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างจับจ้องเขาอยู่ ใบหน้าที่ไม่มีดวงตาปรากฏในความมืด หรือเสียงกระซิบที่ได้ยินแว่วๆในลมยามค่ำคืน เริ่มทำให้จิตใจของไผ่สั่นคลอน คืนต่อมา ไผ่ได้พบกับสมุดบันทึกเก่าที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ก้อนอิฐในกำแพงหลังวัด บันทึกเล่าถึงเรื่องราวของพระภิกษุรูปหนึ่งที่หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายสิบปีก่อน และมีการพูดถึงเงาลึกลับที่เดินวนเวียนหลังวัดในยามค่ำคืน ทุกครั้งที่ไผ่อ่านสมุดบันทึก ความรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ใกล้ๆก็ยิ่งชัดเจนขึ้น จนในที่สุด เขาก็เห็นภาพเงาคนที่ปรากฏชัดเจนขึ้น ไผ่รู้สึกได้ว่า ผีที่อยู่หลังวัดนั้น ไม่ได้แค่หลอกหลอน แต่กำลังสื่อสารกับเขาในบางสิ่งบางอย่าง
เสียงลมที่พัดผ่านกิ่งไม้แห้งทำให้เกิดเสียงกรอบแกรบ เหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด ไผ่ยืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นถี่ ราวกับจะกระโดดออกจากอก ความกลัวและความอยากรู้ปะปนกันจนเขาแทบแยกไม่ออก เสียงกระซิบแผ่วเบาคล้ายเสียงคนพูดซ้ำๆในความมืดทำให้ขนลุกซู่ อยู่นี่ อยู่นี่ ไผ่พยายามเดินตามเสียงนั้น แต่ทุกย่างก้าวกลับทำให้ความมืดดูเหมือนลึกลงไปเรื่อยๆ เหมือนว่าเขากำลังถูกดูดเข้าไปในโลกที่ไม่มีวันกลับ เสียงหัวเราะแผ่วเบาผ่านลมหนาว แสงไฟจากโทรศัพท์ที่เขาถืออยู่ ส่องไปได้ไม่ไกลพอที่จะเผยร่างใครสักคน ในขณะที่ไผ่พยายามก้าวถอยหลัง เสียงแผ่วเบากลายเป็นเสียงกระซิบที่ชัดเจนขึ้น กลับไป อย่ามาที่นี่ เสียงนั้นดูเหมือนจะราวกับมาจากใต้ดิน หรือจากสถานที่ลึกๆที่ไม่มีใครกล้าไปแตะต้อง ขณะที่เขาหันกลับมาอีกครั้ง ไผ่เห็นร่างเงาคนยืนอยู่ใกล้ๆ ห่างไม่เกินสองเมตร ร่างนั้นสูงและผอมบาง ร่างกายคล้ายถูกพันด้วยผ้าขาวเก่าขาดวิ่น ดวงตาของมันมองมาที่ไผ่ แต่ไม่มีแสงใดๆส่องออกมาได้ ไผ่รู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างจับแขนเขาไว้แน่น มือของเขาเริ่มชาและขยับไม่ได้ ร่างเงานั้นเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ จนไผ่ได้กลิ่นอับชื้นเหมือนกลิ่นเน่าเปื่อย ไผ่พยายามจะร้อง แต่เสียงเขากลับติดอยู่ในลำคอ ภาพทุกอย่างค่อยๆเบลอไป พร้อมกับเสียงแหลมแผ่วเบาที่ดังเข้ามาในหัว ไผ่รู้สึกเหมือนถูกดึงลงไปในหลุมมืดลึก ไม่มีแสง ไม่มีเสียง นอกจากเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นรัว เมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง ไผ่พบว่าตัวเองอยู่ในห้องเล็กๆ แคบๆ ที่เต็มไปด้วยเถ้าถ่านและกลิ่นไหม้ เสียงแผ่วเบาของบางอย่างยังคงดังอยู่รอบตัวเขา อยู่นี่ กลับไป อย่าลืม เสียงนั้นยังคงก้องกังวานในหัวใจเขาไว้ เขาพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง เหมือนถูกพันธนาการด้วยอะไรบางอย่าง ในมุมหนึ่งของห้อง ไผ่เห็นร่างเงาเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าของเธอซีดเผือด ดวงตาที่ว่างเปล่ามองตรงมาอย่างเศร้าโศก ช่วยฉันด้วย เสียงแผ่วเบาเหมือนจะเป็นคำขอร้องที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไผ่รู้สึกถึงความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานที่แผ่ออกมาจากเธอ มันเหมือนกับว่าผีดวงนี้ ติดอยู่ที่นี่ไม่สามารถไปไหนได้ ไผ่พยายามจะพูดคุย แต่ปากของเขากลับไร้เสียง เสียงกระซิบในห้องเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีเสียงหลายเสียงรวมกัน อยู่นี่ อย่าลืม กลับไป จิตใจของไผ่เริ่มสั่นไหว เขารู้ว่าหลังวัดแห่งนี้ไม่ใช่แค่สถานที่ธรรมดา แต่มันคือกับดักที่ดักจับวิญญาณเอาไว้ เวลาผ่านไปเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ไผ่รู้สึกว่าตัวเองถูกลากดิ่งลงไปในความมืดที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ ความหวาดกลัวก่อตัวจนเต็มอก เขาพยายามฝืนคิดว่าเมื่อออกจากที่นี่ได้จะเล่าเรื่องทั้งหมดให้คนในหมู่บ้านฟัง แต่ทันใดนั้น ประตูห้องก็เปิดออกเองช้าๆ เสียงลมหายใจร้อนๆดังเข้ามาในหูของไผ่ ร่างเงาผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้จนเกือบจะสัมผัสตัวเขาได้ ใบหน้าของเธอเปลี่ยนจากเศร้าโศกเป็นยิ้มเยาะเย้ย ไผ่รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดลึกๆที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ ถ้าเธอกลับไป ฉันก็จะอยู่ที่นี่ รอ เธอกระซิบด้วยเสียงแหบพร่า ราวกับประกาศคำสาปที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไผ่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ด้วยร่างกายอ่อนเพลีย และใจที่ยังสั่นสะท้านจากความฝันร้ายเมื่อคืน เขายังจำภาพหญิงสาวคนนั้นได้อย่างชัดเจน ความรู้สึกเจ็บปวดที่ถูกสื่อสารผ่านดวงตาเธอยังตามหลอกหลอนอยู่ในใจ แต่เมื่อมองไปรอบตัวกลับพบว่าเขายืนอยู่ริมกำแพงหลังวัด ไม่ใช่ในห้องมืดคืนนั้น ไผ่ตัดสินใจเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับหญิงสาว และเรื่องราวลึกลับที่เขาได้เจอ พ่อใหญ่ในหมู่บ้านผู้ที่มีอายุมากที่สุด เล่าให้ไผ่ฟังถึงอดีตของวัดแห่งนี้ว่า มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อพระอัครเดช ซึ่งหายสาบสูญไปในคืนหนึ่ง หลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้วัดหลายสิบปีก่อน ผู้คนเชื่อว่าหลังวัดเป็นที่ซ่อนของวิญญาณที่ไม่สงบ ทั้งพระอัครเดชและหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อนางเดือน ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด และถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านหลังวัด ความเจ็บปวดและความแค้นในหัวใจของเธอยังไม่จางหายไป ไผ่ยิ่งรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในเรื่องราวนั้นโดยไม่อาจหนีได้ คืนต่อมาเขากลับไปหลังวัดอีกครั้ง พร้อมกับไฟฉายและสมุดบันทึกที่พบคืนก่อน เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมและเผชิญหน้ากับความจริง เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้เหมือนเสียงกระซิบยังคงดังอยู่รอบตัว ไผ่เดินลึกเข้าไปในความมืดที่ดูเหมือนจะกินลึกเข้าไปในหัวใจของเขา เงาร่างที่เคยเห็นเมื่อคืนกลับมาอีกครั้ง คราวนี้พวกมันดูเหมือนจะเคลื่อนไหวตามเขาไปทุกที่ เขาพบกับหลุมศพเก่าหลุมหนึ่งที่ปกคลุมด้วยหญ้ารก ทึบ มีคราบเลือดแห้งติดอยู่รอบๆ ร่องรอยที่บ่งบอกถึงเหตุการณ์อันโหดร้ายในอดีต ไผ่เริ่มรู้สึกว่าความจริงที่ถูกซ่อนไว้กำลังเผยออกมาอย่างช้าๆ แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจที่สุดคือ เสียงร้องไห้ของเด็กผู้หญิงที่ดังก้องอยู่ในป่าหลังวัด เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นคำรำพันของความเจ็บปวดและคำสาปที่ถูกทอดทิ้งไป ไผ่เดินตามเสียงนั้นไปจนพบกับบ่อน้ำเก่าที่ลึกและเย็นเฉียบ ในน้ำปรากฏเงาสะท้อนของหญิงสาวผมยาวหน้าซีดที่จ้องมองเขาอย่างว่างเปล่า เธอกระซิบด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าว่า ช่วยฉันด้วย คืนนี้ คืนนี้
ไผ่รู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างจากเธอ ราวกับวิญญาณนั้นกำลังขอให้เขาปลดปล่อยความทุกข์ทรมานที่ถูกกักขังไว้ แต่ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแหบแห้งและโหยหวนก็ดังขึ้นจากความมืดรอบตัว ไผ่รู้สึกถึงความหนาวเหน็บแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ร่างเงาอีกหลายร่างปรากฏตัวออกมา คำสาปโบราณที่ซ่อนอยู่หลังวัดกำลังถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ไผ่ตระหนักว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว และผีเหล่านั้นไม่ได้แค่รอคอย แต่กำลังเตรียมที่จะตามล่าให้เขาจงได้
เสียงหัวเราะแหบแห้งที่ดังจากความมืด ค่อยๆก้องกังวานเข้ามาในหัวใจของไผ่ เสียงนั้นเหมือนแทรกซึมเข้าไปในจิตวิญญาณของเขา ทำให้ทุกความคิดเริ่มผ้าเลือน ความหวาดกลัวจับจิตใจจนเหมือนจะกลืนกินตัวตนของเขาไปทั้งหมด ไผ่ยืนตัวแข็งท่ามกลางความมืดที่โอบล้อม เขาไม่สามารถแยกแยะได้ว่าร่างเงาที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าเป็นคน เป็นผี หรือเพียงภาพลวงตาที่จิตใจเขาสร้างขึ้นเอง เสียงกระซิบซ้ำๆในความเงียบ ย้ำเตือนถึงคำสาปโบราณที่หลับไหลอยู่ในดินแดนหลังวัด อย่ามาที่นี่ อย่าลืม อย่าทำลายความสงบ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับลมหายใจร้อนที่ปะทะผิวไผ่ ทำให้เขารู้สึกเหมือนจะขาดอากาศ ร่างเงาที่คลุมด้วยผ้าขาวเก่าๆ ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ไผ่รู้สึกถึงความเย็นเฉียบที่แผ่ซ่านผ่านร่างกายทุกส่วน ราวกับความตายกำลังมาเยือน ใบหน้าของเงานั้นถูกบดบัง แต่ดวงตาที่มองมานั้นเหมือนจะทะลุผ่านวิญญาณ นี่คือคำสาปของนางเดือน เสียงหนึ่งในความมืดกระซิบเบาๆ ไผ่จำได้ว่าพ่อใหญ่ในหมู่บ้านเคยเล่าว่า หญิงสาวนางเดือนถูกตราหน้าว่าเป็นแม่มด ถูกขับไล่ และถูกสาปจนติดอยู่ในโลกนี้ตลอดไป จู่ๆ ไผ่รู้สึกเหมือนถูกดึงลงไปในความทรงจำเก่าของนางเดือน เขาเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีตที่ถูกฝังลึกในผืนดินหลังวัด ภาพของนางเดือนที่ถูกล้อมรอบด้วยผู้คนถือคบเพลิง ตะโกนด่าทอและขับไล่ น้ำตาของนางเดือนไหลรินบนใบหน้า เธอกล่าวคำสาปสุดท้ายก่อนสิ้นใจ คนที่มาเหยียบย่ำในที่นี้ จะต้องติดอยู่ในความมืดนี้เหมือนฉัน ไม่มีวันได้พบแสงสว่างอีกเลย ภาพเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ไผ่รู้สึกตัวเหมือนตกลงไปในความมืดมิดที่ไร้จุดจบ ไร้แสงสว่าง ไร้ทางออก ทุกอย่างถูกปกคลุมด้วยความมืด และเสียงร้องไห้ของวิญญาณที่ถูกลืม ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นกลับมาดังก้องในหัวใจของไผ่จนแทบพลั่ง
แต่ยิ่งไผ่พยายามช่วย เหมือนเขากลับเข้าไปในวงจรคำสาปที่ไม่มีวันสิ้นสุด ร่างกายเริ่มเย็นเฉียบจนถึงกระดูก จิตใจเริ่มสั่นสวายเหมือนถูกดึงให้หลุดออกจากร่าง ทันใดนั้น แสงไฟฉายในมือของไผ่ก็ดับลงอย่างปริศนา ทิ้งเขาไว้ในความมืดสนิทที่แท้จริง เสียงหัวเราะแผ่วเบากลายเป็นเสียงกรีดร้องของวิญญาณนับร้อยที่ถูกขังอยู่ในหลุมลึก ไผ่พยายามจะวิ่งหนี แต่ทุกก้าวเหมือนถูกพันธนาการด้วยเชือกมืดที่มองไม่เห็น ความหวาดกลัวและความสิ้นหวังแผ่ซ่านจนเขาไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงหรือฝัน ในที่สุดเขาก็ล้มลงกับพื้นเย็นเฉียบ ใบหน้าของหญิงสาวนางเดือนปรากฏขึ้นใกล้ๆ ราวกับจะถามว่า พร้อมหรือยัง ที่จะอยู่กับฉัน ตลอดไป
ไผ่ลืมตาขึ้นมาอีกครั้งในความมืดมิดไร้แสงสว่าง ที่ที่เขาอยู่เหมือนหลุดออกจากโลกแห่งความเป็นจริง บรรยากาศรอบตัวเย็นเยียบจนแทบจับใจ เหมือนเวลาหยุดนิ่ง และเสียงกระซิบยังคงก้องกังวานอยู่ในความเงียบ เขาพยายามขยับร่างกาย แต่เหมือนถูกมัดตรึงด้วยแรงบางอย่างที่มองไม่เห็น ความหวาดกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาในจิตใจ จนเขาแทบจะหมดเรี่ยวแรง ทำไม ทำไมต้องเป็นฉัน ไผ่กระซิบด้วยเสียงสั่น เงาดำเริ่มล้อมรอบเขาเหมือนคลื่นมรณะที่กำลังโอบล้อม ทันใดนั้น แสงไฟสลัวสลัวปรากฏขึ้นในระยะไกล เขารีบคลานไปหาไฟนั้นด้วยความหวังว่าจะหลุดพ้น แต่ยิ่งเขาใกล้แสง แสงนั้นก็ยิ่งดูเหมือนจะถอยหนีไป ระหว่างทาง ไผ่ได้ยินเสียงเด็กๆหัวเราะเยาะและเสียงร้องไห้ผสมปนเปกันไปมา บางครั้งก็เป็นเสียงคนพูดซ้ำๆว่า กลับไป อย่ามา คืนนี้ไม่ปลอดภัย ไผ่รู้สึกเหมือนถูกมองและถูกติดตามทุกฝีก้าว ความสับสนในใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเขาเริ่มสงสัยว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่จริงหรือไม่ เมื่อถึงจุดหนึ่ง ไผ่พบประตูไม้เก่าๆ ที่ผุพังอยู่กลางความมืด ประตูนั้นมีรอยแกะสลักเป็นคำสาปโบราณ เป็นตัวหนังสือเก่าที่แทบอ่านไม่ออก แต่บางส่วนที่เขาพอจะจำได้คือ จงหลบหนี หากไม่ต้องการติดอยู่ตลอดกาล เขารู้สึกว่าประตูบานนั้นเป็นทางเดียวที่จะนำพาเขากลับสู่โลกภายนอก แต่ในขณะเดียวกัน กลิ่นเหม็นเน่าและเสียงกระซิบก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ไผ่รวบรวมความกล้าและผลักประตูออกไป แต่ทันทีที่เปิด ประตูกลับนำเขาไปสู่ห้องโถงกว้างที่เต็มไปด้วยร่างของผู้คนที่เหมือนถูกตรึงอยู่ในความมืด มีใบหน้าซีดเผือดและดวงตาที่ว่างเปล่า จ้องมองเขาอย่างเย็นชา เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงคำสาปกรีดร้อง จงอยู่กับเรา อย่าหลบหนี
หนึ่งในร่างนั้นค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ ไผ่เห็นว่าเป็นชายชราที่เคยเป็นเจ้าอาวาสวัดในอดีต ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความทุกข์ทรมาน ช่วยเรา ช่วยพวกเราให้รอดพ้น ชายชรากระซิบด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน ไผ่รู้ว่าพวกเขาคือผู้ที่ติดอยู่ในคำสาปไม่สามารถไปไหนได้ และเขาก็เป็นคนล่าสุดที่ถูกดึงเข้ามา ทันใดนั้นเอง เสียงแหลมสูงของหญิงสาวนางเดือน ดังขึ้นทั่วห้อง ไม่มีใครหนีไปได้ ทุกคนจะต้องอยู่กับฉันตลอดไป ความมืดรอบตัวกลายเป็นพายุหมุนมนที่ดูดดึงไผ่เข้าไปเรื่อยๆ เขาพยายามต่อสู้ แต่เหมือนแรงโน้มถ่วงของความมืดจะยึดเขาไว้แน่น ในที่สุด ไผ่ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากวิญญาณเหล่านั้น ผมจะช่วยพวกคุณ บอกผมหน่อย ผมต้องทำยังไง ชายชราพยายามตอบ แต่เสียงของเขาเหมือนจะจางหายไป ต้องหาวิธีทำลายคำสาปที่ซ่อนอยู่ใน ก่อนที่คำตอบจะจบ ประตูหงถูกปิดลงอย่างแรง เสียงดังปัง สั่นสะเทือนทั้งพื้นที่ไผ่ถูกทิ้งให้อยู่ในความมืดอีกครั้ง กับเสียงหัวเราะและเสียงคร่ำครวญที่มีที่สิ้นสุด เขารู้ว่าถ้าอยากรอดชีวิตและช่วยเหล่าวิญญาณเหล่านั้นได้ เขาต้องค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในความมืดหลังวัดนี้ให้เจอก่อนที่สายเกินไป
เสียงประตูที่ปิดลงอย่างแรงยังดังก้องอยู่ในใจไผ่ เขาแทบจะไม่หายใจ ความมืดที่โอบล้อมร่างกายทำให้เขารู้สึกเหมือนตกลงไปในห้วงแห่งความว่างเปล่าที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่ในความมืดนั้น เสียงกระซิบของวิญญาณทั้งหลายยังคงดังไม่หยุด ช่วยเรา ช่วยเรา เป็นคำขอร้องที่เต็มไปด้วยความหวังและความสิ้นหวังในเวลาเดียวกัน ไผ่พยายามรวบรวมความกล้า เขารู้ว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญที่จะต้องเผชิญหน้ากับคำสาปและเปิดเผยความจริงทั้งหมดที่ซ่อนอยู่หลังวัดนี้ เขาจดจำคำพูดของชายชราที่บอกว่า ต้องหาวิธีทำลายคำสาปที่ซ่อนอยู่ และความรู้สึกที่แวบเข้ามาในใจบอกให้รู้ว่าคำตอบอยู่ในสมุดบันทึกเก่าที่เขาพบในคืนแรก ในความมืดมิด ไผ่ควานหาสมุดบันทึกนั้นด้วยมือที่สั่นเทา เมื่อจับต้องสมุดได้ เขาเปิดออกอ่านอย่างรวดเร็ว สมุดเล่มนั้นเล่าถึงพิธีกรรมโบราณที่พระอัครเดชและนางเดือนเคยทำไว้เพื่อปกป้องหมู่บ้าน แต่กลับถูกบิดเบือนจนกลายเป็นคำสาปอันร้ายแรงที่ดักจับวิญญาณไว้หลังวัด พิธีกรรมนี้ต้องการแสงแห่งความจริงที่จะส่องสว่างความมืด และเสียงแห่งความเมตตาที่จะปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกจองจำ ไผ่จดจำบทสวดในสมุด และเริ่มร้องท่องบทสวดด้วยเสียงที่หนักแน่นแม้จะอยู่ในความมืดมิด ทันใดนั้น แสงสีขาวอ่อนๆ เริ่มปรากฏขึ้นจากสมุดบันทึก แผ่กระจายไปทั่วห้องโถงที่เต็มไปด้วยวิญญาณ เสียงคร่ำครวญเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้และเสียงหัวเราะแห่งความโล่งใจ ร่างของวิญญาณเริ่มจางหายไปอย่างสงบ นางเดือนปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าไผ่ เธอยิ้มบางๆ ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความสงบ ขอบคุณ ที่ช่วยเรา ฉันและทุกคนจะได้พักผ่อนเสียที ไผ่รู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านทั่วร่าง ราวกับความมืดในใจค่อยๆ ถูกแสงสว่างแทนที่ แต่แล้วความมืดก้อนใหญ่ที่ถูกซ่อนลึกในวัด เริ่มแผ่ขยาย เสียงหัวเราะร้ายกาจดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก ความมืดนี้จะไม่มีวันถูกทำลาย เสียงแหบพร่าดังกังวานราวกับมาจากนรกใต้พิภพ ไผ่หันกลับไปเห็นร่างเงามืดใหญ่ปรากฏขึ้น ร่างนั้นใหญ่โตและเต็มไปด้วยความชั่วร้าย มันคือวิญญาณของพระอัครเดชที่ถูกคำสาปมืดครอบงำ ไผ่ไม่หวั่นไหว เขายังมีบทสวดและแสงจากสมุดในมือ เขาร้องท่องบทสวดด้วยเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ แสงสีขาวขยายวงกว้างขึ้น ร่างเงาของพระอัครเดชเริ่มสลายกลายเป็นเถ้าถ่าน ราวกับถูกล้างด้วยพลังแห่งความบริสุทธิ์ เมื่อแสงสีขาวสว่างเต็มพื้นที่ ทั้งวัดและบริเวณหลังวัดกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ต้นไม้เริ่มผลิใบ และเสียงนกร้องดังกังวานในยามเช้า ไผ่ลืมตาขึ้นมา พบว่าตัวเองอยู่ข้างนอกวัด ร่างกายอบอุ่นและใจสงบ เขารู้ว่าเขาได้ช่วยปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกจองจำได้สำเร็จ แต่เขาก็รู้ด้วยว่า บางสิ่งในโลกนี้จะยังคงหลับไหล รอวันที่จะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง
ถ้าคุณยังไม่หลับ ก็ขอแสดงความยินดี แต่ระวัง คืนนี้อาจมีใครบางคน แอบมานั่งฟังข้างเตียงคุณด้วย ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งไว้ เพราะความเงียบมักจะมีเสียงบางอย่างซ่อนอยู่เสมอ